สวัสดีครับ อยู่ผมนุรถไถมือสองครับ วันนี้มี ISEKI TS สองห้าศูนย์ศูนย์ มานำเสนอนะครับ สองห้าที่ไม่ใช่สองห้าครับคันนี้วางเครื่องสามสูบยี่สิบแปดแรงนะครับ เดิมทีของเขาจะเป็นเครื่องสองสูบ นะครับ วางเครื่องมาใหม่ อ่าคันนี้ผมทำสีให้ใหม่นะครับ เบาะใหม่แบตเตอรี่ใหม่หลังคาใหม่ เก็บงานไปสีให้ใหม่ รั่วซึมตอนนี้ยังไม่เห็นมีนะครับ สาดสีไปให้ก็ทำสี ไป นี่ วางเครื่องสามสูบ เปิดแค่นี้ก่อน ฝาโปร่งจะต่อมาครับเดิมๆฝาโปร่งจะสั้น เพราะว่าเป็นเครื่องสองสูบนี่ต่อฝากระโปรงมา นี่สามสูบ แบตเตอรี่ใหม่ แล้วก็เบาะใหม่หลังคาใหม่ สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทครับ ราคาไม่แพง เดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องขับให้ดูก็ได้ อ่ะลองเลย เผาหัวหน่อยนะครับ รุ่นนี้ คันนี้ต้องเผานานหน่อย ไส้กรองตัวนี้เปลี่ยนมาแล้ว อ่า เดินเบานิ่มๆ นี่มาดูนี่มาดูนี่ เครื่องยนต์คันนี้ไม่มีไอระบาย น้ำว่าน้ำ น้ำไม่มีดันนะคันนี้ ไฟหน้าติดปะ ติด ติดติดต่ำสูงติดไฟเลี้ยวไฟหลีก็ติด ไฟท้าย เห็นไหม เอา อันนี้ไฟคูโบต้ามีปุ่มเปิดปิดตรงนี้ อ่า โอเคหางหลัง วาง ขึ้น นี่ไม่เร่งเครื่องนะครับวาง คันนี้เจ้าของเก่าก็ทำที่นี้มาด้วยเอาไว้นั่งได้วางของได้หลังคาก็วางของได้ พีดีโอหน่อย สับพีดีโอหน่อย พีดีโอทั้งหมดอ่ะปล่อยคลัตช์เลย หนึ่ง สอง สาม สี่ speed นะครับโอเค ลองแล้ว อ่าปล่อยเกียร์ว่างเกียร์ว่าง โอเค ว่างยังโอเคว่างละ ปล่อยคลัตช์ดิเออว่างละ ไปลอง วิ่งดูเลย อ่าครับ สี่หมื่นเจ็ดพันบาทครับ ราคาไม่แพง สี่หมื่นเจ็ดนะครับ สี่หมื่นเจ็ด อ๋อ เกียร์ท้ายไม่หอนไม่ดัง ต้องจอดรถสนิทก่อนใส่เกียร์ถอยถึงจะไม่ดัง โอเค จัดไป ถอยไปหน่อยแล้วเดินขึ้นเลย ฝากไว้ด้วยครับ นุรถไถมือสอง ศูนย์ แปด สอง สอง สาม แปด แปด สี่ สี่ สาม ร้านตั้งอยู่ตำบลลำนารายณ์อำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรีครับ เยื้องๆกับโรงเรียนชัยบาดาลวิทยานะครับ นี่เป็นสะพานลอยโรงเรียน จอดเลย สีแดงสดสวยๆเลยครับคันนี้ สี่หมื่นเจ็ดพัน ราคาไม่แรงนะครับ จอดไหน จอดนี่เหรอ สีแดงสดสวยนะครับคันนี้ นี่เดี๋ยวจะดับเครื่องให้ดู คันนี้ ดับเครื่องตรงนี้ ISEKI หลักการทำงานของอ่าหลักการดับเครื่องเขาคือปิดท่อไอดีนะครับอ่าสตาร์ทใหม่หน่อย เครื่องร้อนแล้วสตาร์ทง่ายนะ โอเค เดี๋ยวดับให้ใหม่ เจ้าของเก่าเขาต่อ จริงๆต่อนี่ครับต่อสายให้ยาวไปถึงใกล้ๆมือเราได้ดับ แค่นี้เลย นี่ มีกุญแจกลับด้วย สีนะครับ ฝากด้วย ISEKI TS สองห้าศูนย์ศูนย์ เครื่องยนต์สามสูบนะครับ เครื่องยนต์วางใหม่เป็นยี่สิบแปดแรง สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ สี่หมื่นเจ็ดพัน บาท สนใจติดต่อผมเลย ศูนย์ แปด สอง สอง สาม แปด แปด สี่ สี่ สาม นุรถไถมือสองครับผม วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ